สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวากันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าดอร์เมาส์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องหาข้อมูลกันเยอะหน่อยเนาะ ส่วนสำหรับคนที่เลี้ยงมานานแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้องเลี้ยงง่ายมากๆเลย แต่เอ๊ะจะมีเรื่องธรรมดาทั่วไปที่เรามองข้าม แต่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของดอร์เมาส์โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่านะทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เอวาเลยคัด ห้า เรื่องธรรมดานะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพหรือทำร้ายดอร์เมาส์ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือการพาน้องออกไปเจอแสงจ้านั่นเองค่ะ เพื่อนๆบางคนนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอก ก็อาจจะพาดอร์เมาส์ของเราไปด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะมีการถ่ายรูปลงโซเชียลนะคะ หรือว่าเก็บไว้ดูเล่นเนาะ ก็อาจจะต้องพาน้องออกไปเจอแสงนะคะ ซึ่งแสงจ้าเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของดอร์เมาส์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะถ่ายรูปนะคะ ควรจะถ่ายในช่วงเช้า ช่วงเย็นนะคะ ที่แสงน้อยนะคะ หรือว่าในบริเวณที่มีร่มเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้ปลอดภัยต่อดวงตาของน้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรระวังนะคะ เรื่องที่สองนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนรองกรงเก่าออกจนหมดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเวลาทำความสะอาดนะคะ ก็อยากจะเอารองกรงเก่าที่มันสกปรกแล้วออกไปทิ้งให้หมดนะคะ แล้วก็เอารองกรงใหม่ที่มันสะอาดนะคะ มาปูแทนนะคะ แต่ว่าดอร์เมาส์เนี่ยเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นมากๆเลยนะคะ แล้วจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ เวลาที่ไม่มีกลิ่นของเขาอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้น้องเกิดความเครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทางที่ดีเวลาที่เราเปลี่ยนรองกรงนะคะ ควรจะเลือกเอารองกรงเก่านะคะ ที่มันสะอาดสะอาดหน่อยที่มีกลิ่นของเขาอยู่นะคะ มารวมกับรองกรงอันใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้น้องลดความเครียดลงได้นั่นเองค่ะ เรื่องที่สามนะคะ นั่นก็คือการมีพื้นที่ให้น้องแคบเกินไป และขนาดของเล่นที่ไม่พอดีกับตัวน้องนั่นเองค่ะ ดอร์เมาส์นะคะ เป็นสัตว์ที่ชอบวิ่งเล่นปีนป่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกรงเลี้ยงน้องเนี่ยควรมีขนาดใหญ่พอให้น้องวิ่งเล่นได้สะดวกนะคะ แล้วก็ของเล่นของน้องนะคะ ควรมีขนาดที่พอดีกับตัวนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นจักรหมุนแบบนี้นะคะ อันนี้การที่จักรเล็กเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อกระดูกสันหลังของน้องนะคะ แล้วก็กระดูกข้อเท้าของน้องด้วยนะคะ อาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพน้องได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ ของเล่นควรจะมีขนาดที่พอดีกับตัวน้องนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้น้องวิ่งเล่นอย่างเพียงพอด้วยค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ นั่นก็คือการตามใจเรื่องอาหารหรือขนมมากจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะให้ดอเมาส์ของตัวเองนะคะ อ้วนนะคะ เพราะคิดว่าเวลาน้องอ้วนแล้วจะดูน่ารักนะคะ ปุกปุยนะคะ แต่จริงๆแล้วการที่น้องอ้วนจนเกินไปนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพของดอเมาส์ในระยะยาวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาให้อาหารหรือขนมนะคะ ควรจะให้ในปริมาณที่พอดีนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องนะคะ น้องจะได้มีสุขภาพแข็งแรง และอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ นั่นก็คือการฉีดยาอันตรายใกล้ๆกรงน้องนั่นเองค่ะ ในบางครั้งนะคะ อาจจะมีพวกมดหรือแมลงนะคะ ที่มากินเศษอาหารที่น้องทำตกไว้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีการฉีดสเปรย์ฆ่าแมลงนะคะ ซึ่งสเปรย์ฆ่าแมลงเนี่ยเป็นอันตรายทั้งกับคนนะคะ แล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะฉีดนะคะ ควรที่จะพาน้องออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็เอากรงน้องออกมาด้วยนะคะ พยายามอย่าให้ฉีดโดนบริเวณรองกรงหรือว่าถ้วยอาหารของน้องหรือแม้กระทั่งขวดน้ำของน้องนะคะ พาทั้งกรงออกมาเลยจะดีกว่านะคะ แล้วค่อยฉีดบริเวณนั้นนะคะ หรือว่าย้ายกรงน้องไปที่อื่นนะคะ จะได้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ฉีดยาฆ่าแมลงบ่อยๆนะคะ หรือว่าสเปรย์ฆ่าแมลงบ่อยๆนะคะ ก็ควรที่จะพาน้องออกมาจากบริเวณนั้นนะคะ ไม่ควรให้น้องอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆค่ะ เอวาเห็นเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่เสียน้องไปเพราะเรื่องแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรที่จะระวังมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องธรรมดาทั่วไปที่อาจจะทำร้ายดอเมาส์ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เพื่อนๆกำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่าเอ่ย สำหรับใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้เอวาทำคลิปอะไรในครั้งหน้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของเอวาเนาะ และจะได้เป็นกำลังใจให้เอวากับนอนนี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามมาจนจบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ